สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสิทธิพิบาลน,นะครับพี่น้องครับถาถามว่าผู้หญิงมีซี่โครงเท่ากับผู้ชายหรือเปล่าพอถามคําถามเช่นนี้กับคริสเตียนนะครับเราก็คิดถึงปฐมปากาลเวลาที่พระเจ้าสร้างอาดัมสร้างเอวาพพิ่งพีบันทึกครับว่าตอนที่อาดัมนั้นหลับไปพระเจ้าอาจจะวางจะสลบเป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่กัรู้นะครับ ทางการแพทย์นั้นเขาก็าคาดคะเนว่าพระเจ้าอาจจะวางยาสลบอาดัมหลังจากนั้นพังพีก็บันทึกว่าพระเจ้าก็ชักกระดูกซี่โครงของอาดัมมาซี่หนึ่งแล้วก็สร้างบรรดาลให้เป็นหญิงแล้วก็บอกว่าหญิงนั้นออกมาจากชายอย่างนี้คือข้อโต้แย้งที่นานยาวนานที่สุดครับยายหลายยุคหลายสมัยบอกว่าเอแล้วซี่โครงของผู้หญิงเนี่ยคงจะมากกว่า ผู้ชายหนึ่งซี่ไหมเพราะว่าดามถูกชักกระดูกออกมาแล้วนะครับพี่น้องคิดยังไงครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วก็คือว่าโดยหลักการทางกายวิภาคศาสตร์เราพบว่าซี่โครงของผู้หญิงเท่ากันกับซี่โครงของผู้ชายครับซี่โครงของผู้หญิงเท่ากันกับซี่โครงของผู้ชาย24ซี่ครับในขณะที่รทธรรมการบทที่2ข้อ21 22อ่านแล้วดูเหมือนว่า ถ้าเราคิดไปเองและคิดต่อเราก็จะรู้สึกว่าเอแล้วอาดัมก็ต้องลดกระดูกซี่โครงทั้งหมดไปหนึ่งซี่แล้วก็ไปสร้างเป็นผู้หญิงก็คือมียีบสี่ซี่อาดัมน่าจะเหลือยีามใช่ไหมคําตอบคือไม่ใช่ครับแล้วลูกหลานของอาดัมเอวาเขาจะมีซี่โครงกี่ซี่ครับคําตอบก็คือยีบสี่ซี่เหมือนกับพ่อแม่และครับพี่น้องสมมุติว่ามีคน ตัดนิ้วตัดแขนไปศูญเสียแขนหรือขาไปจากอุบัติเหตุเราคิดว่าลูกของเขาเนี่ยจะมีกระดูกมือกระดูกนิ้วหรือกระดูกเท้าที่ผิดปกติหรือเปล่าเปล่าครับหรือแม้กระทั่งผู้ชายคนหนึ่งเอาไส้ติ่งออกหรือเอาถุงน้ำดีออกลูกของเขาจะเกิดมาโดยไม่มีไส้ติ่งหรือไม่มีเอาไว้อะไรนั้นเปล่าครับคำตอบก็คือเปล่าแน่นอนครับไม่มีใครคิดไม่มีใคร เคยบอกว่าไอ้มันควรจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องของกรณีอาดัมซี่คงของเขาแนวคิดที่ไม่สนับสนุนก็คือว่ามีซี่คงไม่เท่ากันก็ยังคงถูกเผยแพร่ต่อไปและคนที่เผยแพร่โดยไม่ดูหลักฐานแท้จริงนั้นก็เป็นคนที่เบาปัญญาแน่นอนครับที่อาดัมนั้นท่านก็มีก็เรียกว่าข้อมูลทางพันธุก,กรรม ของกระดูกซี่โครงทั้งชุดแน่นอนและพระเจ้าสร้างมานั้นก็ไม่ผิดครับข้อมูลทางพันธุกรรมนี่ถูกส่งต่อไปยังลูกลูกหลานของเขาทุกคนทั้งชายและหญิงครับเพราะฉะนั้นลูกหลานของเขาก็จะต้องมีซี่โครงครบแพ็กเกจหรือครบชุดครับแล้วเรื่องเล่าซึ่งเป็นตำนานที่ผิดพลาดที่บอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงหรืออาดัมกับเอวานั้นมีซี่โครงไม่เท่ากันอันนั้นผิดพลาดแน่นอนแอ่เรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อพระเจ้าทรงนำซี่โครง จากอาดัมมาสร้างเอวานั้นการเอาซี่โครงออกจากอาดัมไม่ได้ส่งผลให้มนุษย์ทุกคนมีซี่โครงน้อยลง1นึ่ซี่และเหตุผลที่น่าสนใจก็คือว่าทําไมสิ่งนี้ถึงเป็นจริงเพราะเนื่องจากว่าการถ่ายทอดทางพันธุก,กรรมนั่นเองครับลูกหลานของอาดัมก็จะมีซี่โครงเท่ากับอาดัมถามว่าพระเจ้าทําไมถึงเลือกที่จะเอากระดูกซี่โคงออกตั้งแต่แรกแน่นอนครับมีนัยยะมีความสําคัญ เพราะอะไรครับเพราะว่าซี่โคงนั้นเป็นเครื่องห่อผู้หัวใจครับถ้าถามว่าอาวยวะใดที่อยู่ใกล้หัวใจที่สุดแน่นอนครับกระดูกซี่โครงครับจากนั้นพี่น้องครับพระเจ้าสร้างเอวาจากกระดูกซี่โครงก็คือว่าจากอาวยวะที่ใกล้กับหัวใจของอาดัมมากที่สุดนั่นคือความหมายของคู่อุปธรรมครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นคนยี่อยู่ใกล้ห,ลหัวใจของอาดัมมากที่สุด ในวันที่6ของการทรงสร้างนะครับพี่น้องพระเจ้าสร้างมนุษย์คนแรกเป็นงานสร้างสรรค์ที่พิเศษสุดแต่พระเจ้ายังไม่ได้สร้างเอวาพระเจ้าเห็นอาดัมครับแล้วพระเจ้าก็นําสัตว์ต่างๆมาให้อาดัมดูเผื่ออาดัมจะเลือกเป็นเพื่อนแต่ว่าไม่มีใครเหมาะสมไม่มีสัตว์ตัวไหนเหมาะสมเลยแน่นอนครับเมื่อไม่มีใครหรือสัตว์ตัวไหนเหมาะสม เพราะเนื่องจากว่าพระเจ้ายังไม่ได้สร้างมนุษย์คนอื่นฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าทราบอาดัมตั้งชื่อให้สัตว์ต่างๆและอาดัมก็มีความสามารถในการตั้งชื่ on, ahn, อให้เอวาด้วยฉะนั้นพี่น้องครับแต่อาดัมไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองพระเจ้าเป็นคนตั้งชื่อให้คนที่ตั้งชื่อนั้นมีสภาวะเหนือกว่าคนที่ถูกตั้งชื่อคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อเรานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มี เสียที่อำนาจเหนือเพราะว่าคุณพ่อแม่เรียกเราด้วยชื่อของเราแต่อย่างไรก็ตามพระผีผู้ชัดว,ว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้าหลังจากสร้างมนุษย์แล้วมนุษย์ไม่มีคู่ไม่มีเพื่อนเท่าเทียมเหมือนกับสัตว์ต่างๆที่เขามีคู่มีเพื่อนเท่าเทียมอาดัมไม่พบผู้ประมภ์ที่เหมาะสมเลยอาดัมทราบถึงความต้องการของพระเจ้าพระเจ้าก็ดําเนินการครับเมื่ออาดัมบอกถึงความต้องการของเขา พระเจ้าดําเนินการก็สร้างเอวาแต่การสร้างเอวาของพระเจ้านั้นพระเจ้าให้อาดัมหลับและพระเจ้าก็ดึงกระดูกซี่โครงออกจากอาดัมและสร้างเป็นหญิงอาดัมเอวานั้นมาจากสาระเดียวกันมาจากแก่นสารเดียวกันเชื่อมโยงทังด้านร่างกายทุกคนนั้นมาจากอาดัมรวมทั้งเอวาพี่น้องครับพระเจ้าทรงนําหญิงนั้นมาหาชายคนนั้นและชายคนนั้นกล่าวว่านี่คือกระดูกจากกระดูกของเรา และเป็นเนื้อจากเนื้อของเราเธอต้องถูกเรียกว่าหญิงหรือเอฟาเพราะเธอมาจากผู้ชายพี่น้องครับเมื่อเรารู้เรื่องนี้นะครับพระเจ้าชักกระดูกที่โคงออกจากอาดัมบางคนก็สนิษฐานเหมือนกับที่ผมได้เรียนไว้ข้างต้นนะครับแต่พี่น้องครับเรารู้ครับว่าพระเจ้าทาการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงอาดัมนะครับเปลี่ยนแปลงอาดัมทางกายภาพซึ่งไม่ใช่เป็นพันธุก,กรรมครับฉะนั้น จึงเป็นเหตุที่ทําให้เรามั่นใจว่าทายาทของอาดัมทุกคนลูกหลานของอาดัมทุกคนมีการเข้ารหัส d n a ทางยีนอยู่แล้วนะครับซึ่งมีโครงสร้างซี่โครง24 24ซี่ครับ12คู่ครับอยู่ล้อมรอบหัวใจล้อมรอบปอดอยู่ครับดังนั้นเองลูกหลานของอาดัมก็จะต้องมีซี่โครงหรือจำนวนซี่โครงเท่ากันตามรหัส DNA แต่เไปเรื่องเราต่อไปนี้น่าสนใจนะครับ เป็นความจริงว่าเมื่อพระเจ้าชักซี่โครงออกมาจากอาดัมไม่มีส่วนอื่นในร่างกายของเขาที่พระเจ้าแสดงให้เห็นพสติัญญาการวางแผนอย่างรอบคอบและการมองการไกลของพระเจ้าเพราะอะไรครับพี่น้องหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าซี่โครงนั้นมันงอกขึ้นมาเองใหม่ได้เหมือนกับกระดูกทุกส่วนในร่างกายมนุษย์นะครับสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ซี่โคงผมเคยหักนะครับ <invece S 1> แต่ม,ม, the มันไม่ได้ทิมปอดมันไม่ได้ทิมออกมาจากเยื่อหุ้มกระดูกแน่นอนครับเมื่ออยู่เฉยๆกระดูกทุกชิ้นสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ครับซี่โครงนั้นสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้คําว่างอกนี้หมายถึงการซ่อมแซมตัวเองได้ครับหมอผ่าตัดนะครับทําการผ่าตัดเอากระดูกซี่โครงออกบางส่วนหรือหมดทั้งซี่หมอผ่าตัดจะระมัดระวังในการนำซี่โครงออกมาจากเยื่อหุ้มกระดูกซี่โครงครับ เยื่หุ้มกระดูกซี่โครงก็เรียก p e r คอนเดียมนะครับ p ริคอนเดียมนี่เองเป็นตัวชักนําให้เกิดการสร้างของกระดูกซี่โครงใหม่กระดูกซี่โครงที่นํามานั้นสามารถนําไปใช้ในการปลูกถ่ายกระดูกในส่วนอื่นของร่างกายได้และในบริเวณที่กระดูกซี่โครงหายไปนั้นจะมีกระดูกซี่โครงใหม่งอกขึ้นมาได้โดยปกตินั้นก็อยู่ภายในไม่กี่เดือนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมีเอากาสารอ้างอิงจาก Clinical Oriented Anatomy นะครับ อ้างอิงว่าอะไรอ้างอิงว่าซี่โครงที่หายไปจะมีกระดูกซี่โครงใหม่งอกขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเมื่อพิีรณาถึงความสามารถในการงอกของงอกใหม่ของกระดูกซี่โครงนะครับเรารู้ว่าพระเจ้านั้นได้ทาการผ่าตัดและฝีมือฝีผ่าตัดของพระเจ้านั้นอย่างดีแน่นอนทำไม่ให้อาดัมไม่ได้บาดเจ็บจากเรียกว่าพิการอย่างถาวรในขณะที่พระเจ้าหยิบกระดูกซี่โครงหรือชักกระดูกซี่โครง จากสี่ข้างมาสร้างอาวานั้นอาดัมไม่ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่โดยความบกพร่องหรือมีจุดอ่อนในช่วงออกของเขาก็คือกระดูกซี่โครงหายไปซี่หนึ่งแต่เนื่องจากว่ากระดูกซี่โครงสามารถงอกใหม่ได้ครับสามารถที่จะรักษาตัวเองได้ครับฉะนั้นนี่คือการออกแบบอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้าอาดัมจึงมีชีวิตที่เหลืออยู่โดยมีกระดูกซี่โครงเท่ากับจำนวนของเอวา เท่ากับจํานวนที่พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เป็นความรู้เป็นความจริงที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกําลังพี่น้องทุกท่านและเสริมกําลังความเชื่อศรัทธาของทุกท่านด้วยครับให้เราร่วมใจธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ข้างหลายได้เรียนรู้ถึงสิ่งอัศจรรย์แห่งการทรงสร้างของพระเจ้าและได้เรียนรู้ว่าผู้หญิง เอวานั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคู่อุปถัมภ์คู่ส่งเสริมของผู้ชายข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาทรงช่วยคุณสุภาพสตรีทั้งหลายที่จะเป็นคู่ที่อุปถัมภ์เป็นผู้ที่ส่งเสริมหนุนนําให้ชีวิตของผู้ชายนั้นได้ก้าวสูงขึ้นไปเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแห่งวงตระกูลแห่งครอบครัวของเขา ขอขอบพระคุณพระองค์ทูลขอาการทรงนำของพระองค์มาถึงครอบครัวทุกๆครอบครัวให้ได้รับสิ่งที่สำคัญคือการเป็นคู่สมรสการเป็นความอุปถัมภ์ของกันและกันต่อไปและตลอดไปกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอ,บอ,พอพระเจ้าอนวยพรพี่น้องท,ท,ทุกท่านครับสวัสดีครับ